คุณผู้ชมคะให้ดูข่าวนี้หน่อยค่ะผู้หญิงคนนี้นี่เธอต้องเจออะไรมามากมายเหลือเกินนะ
อืม
อายุ 24 ปีเองอะ แล้วสิ่งที่เธอมาร้องขอความช่วยเหลือเพราะอะไรรู้ไหมคือเธอโดนทั้งเพื่อนบ้าน
เออ
แล้วเพื่อนของสามีข่มขืน
โอ้โฮ
ทีนี้พอมาบอกเรื่องนี้ให้กับสามีรู้อะคือปกติวิสัยของสามีก็ต้องปกป้องเมียถูกปะ
ใช่
อา
แต่เนี่ยผัวทำร้ายและผัวข่มขืนเธอซ้ำ
โอ้โฮ
ทั้งที่ตอนนี้เธอท้อง6 เดือน
โอ้โฮ
ทำยังไงอ่ะก็ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือเห็นท้องที่โตๆนั่น้ไหม
โอ ครับ
นี่คือคุณพึ่งค่ะเรียกแบบนี้ละกันอายุ 24 ปีค่ะมาขอความช่วยเหลือ ทางเจ้าของเพจครูตะวันประทีปแห่งที่ราบสูงหรือว่านายเพชรสยามเจนหัดนามเสนาก็บอกว่าถูกอดีตผัวน่ะทำร้ายต่อเนื่องเนี่ยท้อง6 เดือนแล้วนะแล้วมีการทุบตีมีการทำร้ายร่างกายจนตัวเธอเนี่ยต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะคะ ครูตะวันเล่าแบบนี้ ตุลาคมปีที่แล้วพึ่งน่ะ ถูกผัวทำร้ายบังคับขืนใจขณะที่พึ่งเองก็ตั้งท้องก็ ออกอุบายมาขอความช่วยเหลือแล้วสิ่งที่คุณครูตะวันน่ะสังเกตเห็นคือรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวของพึ่งครูเห็นครูยังสงสารนะคะแล้วก็เลยช่วยเหลือไว้ตอนนี้ค่ะพึ่งน่ะอายุครรภ์ได้8 เดือนแล้วนะเพราะว่าตอนนู้นตุลาน่ะตอนนั้นท้อง6 เดือนตอนนี้นอนรอคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเลิกกับสามีคนแรกที่มีลูกชายด้วยกันน่ะ8 ขวบก็มาอยู่กินกับนายมอสอยู่กับมอสอ่ะฉันผัวเมียแหละแต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนจนท้อง วันหนึ่งตอนท้องตอนนั้นสักประมาณ 4-5 เดือนอ่ะตอนเย็นเพื่อนบ้านก็มาตะโกนเรียกผัวเธอแต่ตอนนั้นผัวเธอหลับอยู่ก็เธอบอกว่าเธอโดนเพื่อนบ้านน่ะลากเธอไปข่มขืน
อืม
พอผัวรู้ก็พาไปแจ้งความที่สภ.เพนหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามผัวมาทำงาน ไปทำงานที่ไร่มะละกอที่กำแพงเพชรตอนนั้นน่ะท้อง6 เดือนแล้วนะแล้วสิ่งที่เธอโดนน่ะเจ็บปวดซ้ำอีกคือเพื่อนคนงานลากเธอไปข่มขืน
อื้อฮือ
ทีนี้ผัวรู้พาไปแจ้งความแล้วก็กลับมาอยู่ที่อำเภอเพนตอนนั้นผัวคิดละว่าทั้งเพื่อนทั้งคนงานนี่เธอไปเล่นชู้ใช่ไหมไปเล่นชู้กับคนอื่นใช่ไหมและไอ้ที่ท้องอยู่เนี่ยมันใช่ลูกฉันเหรอก็เลยกลายเป็นตบตีทำร้ายเธอแล้วลากเธอไปมีอะไรนอกบ้านอ่ะเธอบอกว่าเธอทุกข์ทรมานมากค่ะอยากจะให้คนมาช่วยเหลือเหมือนตกนรกเลยอ่ะ
ส่วนมากแกจะ ลากเข้าไปตีในป่ามากกว่าแล้วก็ไปมีในป่านะคะ เขาจะตีเราก่อนอย่างนี้พอเขาตีเราเสร็จเขาก็จะซักถามอย่างนู้นอย่างนี้พอจากนั้นเขาก็ค่อยมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
เฮ้ยนี่ให้ฟังแค่ท่อนหนึ่งประโยคนึงเลยนะ แล้วฝั่งในมอสที่บอกว่าเป็นอดีตผัวล่ะ เล่าคนละม้วนเลยคุณผู้ชมหนังคนละม้วนเลยค่ะ
ยังไงยังไง
ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่อยู่กินกันฉันผัวเมียน่ะไม่ได้จดทะเบียนนะ พึ่งเนี่ยแอบไปมีอะไรกับคนในหมู่บ้านก็พึ่งยอมรับแล้วอ่ะผมให้โอกาสพึ่งแก้ตัวได้หลายรอบแล้วอ่ะผมยอมรับว่าทะเลาะกับพึ่งจริงตบตีจริงแต่ก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้จะทำให้แท้งลูกซะหน่อยเอ้า สุดท้ายผมทนไม่ไหวผมก็เลยจะคืนพึ่งอ่ะคืนพึ่งให้กับญาติไปนี่เลิกกันมาได้สัก2 เดือนแล้วไม่ได้คุยกันเลยจนมาเป็นข่าวก็ตกใจนะว่าอ้าวนี่เลิกกันไปก็2 เดือนแล้วว่า
อืม
ทำไมเพิ่งจะมาร้องสื่อทำไมเพิ่งจะมาเป็นข่าว
เจ้าชู้แบบว่ายังไงอะพี่ให้โอกาส หลายรอบมากเขาสารภาพกับทางญาติผมเองเลย
ว่า
ว่าเขาเล่นชู้อะไรอย่างงู้นอย่างงี้หลายครั้ง
กับใคร
กับ แบบขอไม่บอกเลยไหมพี่
ในหมู่บ้านหรือที่อื่นหรือคนไกล
ก็ที่อื่นที่ผมพาไปทำงานก็มี ในหมู่บ้านก็มี
ก็ยอมรับว่ามีลงมือจริง
มีแต่ไม่ได้ถึงกับทำร้ายแบบว่าหนัก
ไม่มีเตะท้องให้แท้งไม่มี
เฮ้ยไม่มีพี่ไม่มี
อย่างนั้น
เลยไม่ผมอึดอัดมาเนี่ยผมไปช่วยเหลือเมื่อก่อนข้าวอะไรผมก็ซื้อเข้าไปให้นะตั้งแต่เข้าไปใหม่ๆนะ ไอ้คำว่าน้องสาวมันอะ ไอ้นี่ผมขอใช้คำหยาบนะพี่ ยังไม่ดูแลเท่ากับผมเลย ผมหมดไปเยอะยังกับผู้หญิงคนนี้ลงทุนอะไรมามั่ง
อ้าวผัวเล่าคนละเรื่องเลย
ชีวิตเรา
อ่า
ก็นี่ไง
ที่เป็น
คือบอกว่าพึ่งไปเล่นชู้จริงๆแล้วเขาก็สารภาพกับญาติแล้ว
อดีตภรรยาที่เคยเอา แรกเริ่มเดิมทีรู้จักหรือคบหากันตั้งแต่ตอนไหน
แล้ว ทีนี้คุณผู้ชมเราฟังสองฝั่งอ่ะพอพูดไม่ตรงกันปั๊บเราต้องไปหาคนกลางไหมอ่ะ
ก็ตอนแรกนะพี่
อืม
ถามใครดีล่ะอ่ะเจอผู้ใหญ่บ้านถามผู้ใหญ่บ้านหมู่13ละกันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่พึ่งกับมอสเนี่ยผัวเมียคู่นี้เขาตีกันบ่อยไหมเขาทะเลาะกันบ่อยไหมอ๋อทะเลาะกันบ้างก็ตามภาษาผัวเมียแหละลิ้นกับฟันไม่เคยใช้อาวุธหรือว่าทำร้ายแบบรุนแรงหรอกพอตีกันเสร็จก็ดีกัน
ครับ
ไปเบิ่งมันก็ลูกเมียเขา
แล้วที่ ถูกข่มขืนในป่าล่ะก็เนี่ยพึ่งบอกแบบนั้นเอ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินผู้ใหญ่บอกนะ
ก็จะสิว่าจั่งใด ปกครองเราก็ปกครองได้อยู่ แต่ปกครองบอกเขาบ่ได้เราก็สิว่าจั่งใด
เอาแล้วที่มอสเขาบอกว่าพึ่งก็แอบไปมีอะไรกับคนในบ้านแล้วก็คนงานล่ะโอ้ยอันนั้นน่ะก็
บอกเตือนกันตลอด
มอสก็คงคิดไปเองเหมือนกันแหละ
อืม
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะเขาบอกว่าเอาจริงก็เห็นพึ่งกับมอสก็รักกันดีนะแต่ว่าฝ่ายชายขี้หึง
ครับ
ฝ่ายหญิงอ้างว่าถูกข่มขืนอ้าวฝ่ายชายก็อ้างว่าเมียมีชู้ มันจะเป็นเรื่องจริงเหรอจริงๆก็อยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลานะ
อืม
อืม
แต่เอาจริงๆถ้าเรื่องแบบนี้มันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ให้หมอตรวจดูก็รู้
ใช่ใช่ ครับ
ว่าถูกข่มขืนมาจริงไหมถูกทำร้ายร่างกายจริงหรือเปล่านะคะ
อืม ฮะ
ครับ ส่วน